โอ้โห ดูที่คะซอยนี้โอ้โหมีตั้งกี่ร้าน นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวค่ะวันนี้เดินเข้าซอยมาเนี่ย นะคะที่เห็นข้างหน้านี่เป็นศูนย์ช่วยเหลือนะคะที่เมืองอันซันซอยนี้เขาเรียกว่าซอยนานาชาติ นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นซอยที่มีชื่อเสียงเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติ นะคะสำหรับชาวต่างชาติเรามาเที่ยวที่นี่นะคะแล้วก็มาธุระอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้ครบทุกอย่างนะคะเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ดูค่ะเขามีการบอกเลยนะคะเดินทางไปมาเลเซีย ไปประเทศไทยระยะทางจากตรงนี้นะคะไปถึงบ้านเราเนี่ยเท่ากี่กิโลกี่ไมล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างหน้าที่มีธงชาตินะคะเป็นศูนย์ช่วยเหลือนะคะ ที่นั่งอยู่ข้างหน้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนงานที่ เล็กได้ยินเสียงพูดนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาจีนค่ะ เห็นไหมคะ มีครบทุกอย่างเลยธงชาติและกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายในซอยนี้ค่ะ นะคนไหนมีปัญหาเรื่องวีซ่ามีทนายปรึกษามีทั้งธนาคาร มีศูนย์ช่วยเหลือต่างๆเลยค่ะเยอะแยะไปหมดเลย นะคะข้างบนนี่ก็เป็นร้านอาหารไทยซุปเปอร์ไทยเยอะแยะไปหมดค่ะ มีทั้งตลาดขายของสดนะคะมีของไทยทุกอย่างเลย มีทุกอย่างอยากได้อะไรมาที่นี่ได้ครบ นี่ค่ะผลไม้รากไม้นำเข้าทุเรียน มีทุกอย่างมะม่วง เนี่ยมีทั้งผักบุ้งนะคะมีผักผมผักทุกอย่างเลย นะเห็นน้องเขาบอกน้องคนขายก็เป็นคนไทยด้วยนะคะเขาบอกว่านำเข้ามาจากประเทศไทยค่ะ อันนี้ถั่วฝักดาวนี่นำเข้ามาจากบ้านเราไหม ผักชี
ใช่หมดเลย
ใช่หมดเลยมะระด้วยเหรอ โอ้โห
มาละมาละมาละเกาหลี
มะระเกาหลีเกาหลีเขาปลูกได้เนาะ
ค่ะ
แล้วไอเนี่ยไอข่าตะไคร้เนี่ย
บ้านเราหมดเลยค่ะ
อันนี้นำเข้าจากบ้านเรา โอ้โห เขาบอกว่าซอยนานาชาติเข้ามาเหอะซอยเนี้ยได้ทุกอย่างเลยไม่ผิดหวังค่ะ มีทุกอย่างเลย ป๊าดโธ่ เนี่ยโอ้โหแบบอันนี้บ้านเราเขาเรียกสตรอเบอรี่ป่ะเนี่ย เปรียบเทียบนะอันนี้ลูกเล็กเนาะ โอ้โหผลไม้รากไม้ นี่ก็เป็นมะม่วงนำเข้าของเปรูนะฮะเดี๋ยวเราไปดูมะม่วงไทยด้วยค่ะ มีมะม่วงไทยอยู่ตรงโน้น นี่ค่ะมะม่วงไทย มีแก้วมังกรด้วย อันนี้นำเข้า อันนี้ลูกละหรือว่าลังละคะเนี่ย ลูกละ โอ้ลูกละ5,000
มีหมดเลยผัก
โอ้ใครถ้าอยากจะได้ของไทยเนี่ยเข้ามาในซอยนี้ได้เลยนะ ซอยนานาชาติขึ้นอะไรนะ Ansanstation เนี่ย หรือว่า안산역ได้ทุกอย่างเลย ธนาคารก็มีผักไทยผลไม้รากไม้มีครบเบ็ดเสร็จเลยค่ะ นี่ก็มีมะพร้าว โอ้ไม่อยากจะเชื่อ ข้างหน้าก็เป็นร้านขายปาท่องโก๋นะคะ คนจีนขายเอง ข้างหน้าคุณลุงใส่เอี้ยมสีส้มนั่นก็ขายไก่นะคะ คล้ายๆกับไก่ห้าดาวบ้านเราเลย โอ้เป็นซอยนานาชาติจริงๆค่ะ มีแต่คนต่างชาติ โอ้โห แถวบ้านค่อยมันบ่มีเด้อแบบนี้ โอ้โห ดูที่คะซอยนี้ โอ้โห มีตั้งกี่ร้าน นะคะถ้าใครเดินไม่เขาเรียกว่าเดินไม่ทั่วหาไม่ถูกก็ต้องมาต้องดูแผนที่ตรงนี้ค่ะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจ นะคะ อยู่ข้างๆนี้ค่ะ ในซอยนะคะติดป้ายด้วยนะ มีการทะเลาะวิวาทเสียค่าปรับเท่าไหร่ นี่ค่ะโอ้โห เหมือนไม่ใช่เกาหลีเลย มีร้านมือถือนะคะ เจ้าของร้านเป็นคนเวียดนามก็มี มีทุกชาติ ขายทุกอย่าง หาผักชียากก็ต้องมาหาแถวนี้แล้วค่ะง่าย นะคะกำละพันพันวอนเอง นี่ค่ะ ซอยทามวนวาอินคินนะคะก็คือซอยนานาชาตินั่นเองถ้าแปลเป็นไทย โอ้โห แบบไอ้นี่มาก อยู่สถานีรถไฟไอ อันซานนะคะ ขึ้นมาประตู2นี่ค่ะ โอ้โห ร้านขายมือถือก็มีทุกชาติเลย คือมาได้ครบธนาคารศูนย์ช่วยเหลือนะคะ เขาเรียกว่าออฟฟิศทนายความ คืออยากได้ครบร้านอาหารทางอาหารต่างชาติครบค่ะ นะฮะในซอยนี้ ก็คือออกจากสถานีรถไฟมาประตู1แล้วลอดอุโมงค์มาขึ้นประตู2แล้วเข้าซอยมาก็เป็นซอยนานาชาติแล้วนะฮะ ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ใหม่ค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าซอยนานาชาตินั้นก็จะมีแต่คนต่างชาติขนาดไหนเรียกว่าคนอยู่คนละเขตกัน นะฮะอันนี้เป็นเขตซอยนานาชาติที่เมืองอันซานนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะเขาเรียกว่ามาถูกนะคะ ถ้าใครอยากจะหา อะไรก็แล้วแต่มาครบเครื่องธนาคารมีเยอะมากเลยร้านอาหารไทยซุปเปอร์ไทย อยากจะได้อะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับคนต่างชาติหาที่ไหนไม่เจอ นึกถึงอันซานซอยนานาชาติเลยนะคะ โอเคนะคะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ